สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูวิธี เคลียร์เข้าโหมดเคลียร์ซับหมึกตัว brother DCP T310 นะครับผม คือทุกรุ่นมันจะคล้ายๆกันหมด แต่ว่าไอตัวนี้มันคือปกติเราจะกดปุ่มเมนูค้างไว้แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ แต่ตัวนี้วิธีเข้าโหมดก็คือ ให้เรากดปุ่มโมโนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ให้กดปุ่มโมโนค้างไว้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก โอเคครับผม ถ้าขึ้นหน้านี้แล้วก็ปล่อยมือได้เลยนะครับ และวิธีเข้าไปเคลียร์ซับหมึกก็กด ปกติครับผม ไปที่ 80 ครับ 80 นี่ครับ แล้วก็กดโมโนไปหาคำว่า นะครับ นี่ครับ คือนี่แหละตัวหนึ่ง แล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์นี้ก่อน นี่ครับ ตัวนี้ เต็ม ก็กดไปที่ 2783 เลยนะครับ โอเคครับ เคลียร์ศูนย์แล้วครับผม โอเค ศูนย์แล้วก็ กด stop แล้วก็ 80 ไป เคลียร์อีกตัวแรกที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ คือให้กดดูทั้งสองตัวนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อน นี่ครับ 0 ก็ เหมือนเดิมครับ ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ คือได้เคลียร์แล้วต้องเคลียร์ให้หมดเลยครับ นี่ครับตัวนี้ ก็กดไปเหมือนเดิมครับ 2783 โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม คือถ้าเราบางทีถ้าเราเคลียร์ไม่หมด ถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ตัวเดียว บางที หลายคนเจอว่า เอ้าทำไมเคลียร์ตัวนี้แล้วมันไม่หายสักทีนะครับ ต้องไปเคลียร์2ตัวที่ผมบอกก่อนอันนี้ครับ ต้องเคลียร์ให้มันหมดนะครับ ถ้าเคลียร์ไม่หมดมัน ถ้ามันเต็มทั้งหมดจริงๆ ก็คือมันฟ้องเหมือนเดิม ถ้าเราเคลียร์ไม่หมดนะครับ โอเค แล้วก็กดไป ที่ stop แล้วก็ออก หน้าปกติก็กด 99 นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ เรียบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็คือทำตามวิธีนี้นะครับผม ก็คือเคลียร์ให้มันหมด เคลียร์ให้มันจบ แต่ถ้าเคลียร์ตัวไหนตัวหนึ่ง ถ้าอีกตัวหนึ่งเต็มมันก็ฟ้องเหมือนเดิมครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ